สวัสดีครับทุกคน วันนี้ชุด 3 ตัวบน 27 ชุดของทางแอดไผ่บรรเลงเลขมาแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่ามีเลขอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นมาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน วิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ตัวเลขที่ได้มาจากการคำนวณย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ ไม่มีการทราบล่วงหน้าว่าผลรางวัลจะออกเลขอะไร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอให้ทุกท่านโชคดี ขอบคุณครับ เลขชุด 3 ตัวบนของแอดไผ่งวดนี้นะครับ ให้ไว้ 27 ชุดเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เรามาดูของงวดก่อนๆ กันก่อนนะครับ ในงวดวันที่ 1 เมษายนนะครับ ผลรางวัลออก 481 นะครับ งวดนี้แอดไผ่ให้ชุด 3 ตัวบน 27 ชุด เข้าที่ตัวกลับนะครับ 148 นะครับ ในงวดนี้นะครับ ส่วนงวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้ววันที่ 16 เมษายน 67 นะครับ ชุด 3 ตัวบน 27 ชุดของแอดไผ่ก็เข้าที่ตัวกลับเหมือนกันนะครับ งวดนี้ผลรางวัลจะออก 598 นะครับ งวดนี้จะออก 598 นะครับ ก็เข้าที่ตัวกลับเหมือนกันนะครับ ในงวด 16 เมษา ส่วนงวดที่จะถึงนี้ งวดวันที่ 2 พฤษภา 2567 ที่จะถึงนี้นะครับ ชุด 27 ชุดที่ทางแอดไผ่บรรเลงเลขให้ไว้นะครับ ก็จะมีเลขชุดเด่นที่เป็นเลข 3 นะครับ จะมีเลข 363 366 361 383 386 381 323 326 แล้วก็ 321 นะครับ ส่วนแถวต่อมาจะเป็นชุดเด่นที่มีเลข 5 นะครับ ก็จะมีเลข 563 566 561 583 586 581 523 526 แล้วก็ 521 นะครับ ส่วนแถวสุดท้ายจะเป็นชุดเด่นที่เป็นเลข 7 นะครับ ก็จะมีเลข 763 766 761 783 786 781 723 726 แล้วก็ 721 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเลข 3 ตัวบนทั้ง 27 ชุดของทางแอดไผ่บรรเลงเลขนะครับ ก็ขอขอบคุณทางแอดไผ่ไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่า 27 ชุดมันเยอะไปนะครับ เพื่อนๆก็ลองเอาแต้มรวม 3 ตัวบนมาตัดให้เหลือน้อยชุดลงได้นะครับ อย่างแต้มรวม 3 ตัวบนของแอดวิรัตเนี่ยค่อนข้างแม่นนะครับ เดินดีนะครับ เดินมาหลายงวดเลย ที่แอดวิรัตให้ไว้นะครับ แต้มในงวดนี้นะครับ ก็จะมีเลข 5 แต้ม 7 แต้ม 9 แต้ม 1 แต้ม 4 แต้ม แล้วก็ 6 แต้มนะครับ เดี๋ยวเราลองเอาแต้มของทางแอดวิรัตมาตัดกับชุด 3 ตัวบน 27 ชุดของแอดไผ่ให้เหลือน้อยชุดดูนะครับ ว่าจะได้เลขอะไรมาบ้าง อันนี้ก็จะเป็นแต้ม 3 ตัวบนของแอดวิรัตนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแถวแรกกันก่อน ชุดแรกจะเป็นชุดเด่นที่มีเลข 3 นะครับ ของทางแอดไผ่ เดี๋ยวมาบวกดูนะครับ 3 บวก 6 ได้ 9 บวก 3 ได้ 12 นะครับ เป็น 2 แต้ม 2 แต้มก็ไม่ตรงกับทางแอดวิรัตให้ไว้นะครับ ชุดนี้เราจะตัดออกนะครับ ตัวต่อมา 3 บวก 6 ได้ 9 บวก 6 ได้ 15 นะครับ ก็เป็น 5 แต้ม 5 แต้มมีนะครับ แล้วเราจดไว้ก่อน จะเป็น 3 6 6 5 แต้มนะครับ ตัวต่อมา 3 6 1 3 6 ได้ 9 บวก 1 ได้ 0 0 แต้ม 0 แต้มจะไม่มีนะครับ 3 บวก 8 ได้ 11 11 บวก 3 ได้ 14 ก็คือ 4 แต้มนะครับ 4 แต้มจะมีนะครับ ก็เป็นเลข 3 8 3 3 8 3 นะครับ ตัวต่อมานะครับ 3 บวก 8 ได้ 1 บวก 6 ได้ 7 7 แต้ม 7 แต้มก็มีนะครับ 3 8 6 3 8 6 ตัวต่อมา 3 บวก 8 ได้ 1 บวก 1 ได้ 2 2 แต้มจะไม่มีในนี้นะครับ 3 บวก 2 ได้ 5 บวก 3 เป็น 8 8 แต้ม 8 แต้มก็ไม่มีเหมือนกันนะครับ 3 บวก 2 ได้ 5 บวก 6 ถ้าเป็น 11 ก็คือ 1 แต้ม 1 แต้มมีนะครับ เดี๋ยวเรามาจดไว้ก่อน 3 2 6 3 2 6 นะครับ 1 แต้มนะครับ ตัวต่อมา3บวก2ได้5บวก1เป็น6 6แต้มนะครับ6แต้มมีนะครับ3 2 1นะครับ6แต้ม เดี๋ยวเรามาดูชุดเด่นที่มีเลข5นะครับ5บวก6ได้1บวก3เป็น4 4แต้ม4แต้มมีนะครับ5 6 3นะครับ5 6 3 4แต้มมี ตัวต่อมา5บวก6ได้1บวก6เป็น7นะครับ7แต้มมีนะครับ5 6 6 5 6 6ต่อมา5 6 1 5บวก6ได้1นะครับบวก1เป็น2 2แต้มไม่มีนะครับตัดออกนะครับตอนนี้5บวก8 3 3บวก3ก็เป็น6นะครับ6แต้มมีนะครับ5 8 3นะครับ6แต้ม5 8 3ตัวต่อมา5บวก8ได้3บวกเป็น9 9แต้ม9แต้มมีนะครับ5 8 6 5 8 6นะครับ9แต้ม ตัวต่อมา5บวก8ได้3บวก1เป็น4 4แต้มมีนะครับ5 8 1 5 8 1นะครับ แถวต่อมา5บวก2เป็น7 7บวก3เป็น0 0แต้มจะไม่มีนะครับก็จะ ตัดออกนะครับ5บวก2เป็น7 7บวก6เป็น3 3แต้มไม่มีตัดออกนะครับ5บวก2เป็น7 7บวก1ก็เป็น8 8แต้มไม่มีตัดออกนะครับ นี่มาดูแถวสุดท้ายชุดเด่นที่มีเลข7นะครับ7บวก6ได้3บวก3ก็เป็น6นะครับ6แต้มมีนะครับ ก็จะเป็น7 6 3 7 6 3นะครับ6แต้ม ตัวต่อมา7บวก6ได้3บวก6ก็เป็น9นะครับ9แต้ม9แต้มมีนะครับ7 6 6 7 6 6นะครับ9แต้มตัวต่อมา7บวก6ได้3บวก1เป็น4 4แต้มมีนะครับ7 6 1 7 6 1นะครับ ตัวต่อมา7บวก8เป็น5 5บวก3เป็น8 8แต้มไม่มีนะครับ ตัวต่อมา7บวก8เป็น5 5บวก6ก็จะได้1นะครับ1แต้มมีนะครับ7 8 6นะครับ1แต้ม 7 บวก 8 เป็น 5 5 บวก 1 เป็น 6 6 แต้มนะครับ 6 แต้มมีนะครับ 781 นะครับ ตัวต่อมา 7 บวก 2 เป็น 9 บวก 9 บวก 3 ก็ได้ 12 ก็คือ 2 แต้ม 2 แต้มไม่มีนะครับ 7 บวก 2 เป็น 9 9 บวก 6 ก็เป็น 15 คือ 5 แต้ม 5 แต้มมีนะครับ 726 726 นะครับ 5 แต้ม แล้วต่อมา 7 บวก 2 เป็น 9 บวก 1 เป็น 0 0 แต้มไม่มีนะครับ ก็หมดแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะได้ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 ชุดนะครับ ก็เหลือ 16 ชุดนะครับ ถ้าเอาแต้มมาตัดนะครับ ถ้าเอาแต้มเด่นของทางแอดวิรัตมาตัด กับเลขชุด 3 ตัวบนของแอดไผ่นะครับ ก็จะเหลือแค่ 16 ชุดนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบชุดไหนหรือว่าอยากจะตัดให้เหลือน้อยชุดกว่านี้ก็ลองเอาเลขดับของอาจารย์ที่เดินดีๆนะครับ ลองเอาเลขดับมาตัดดูเพื่อให้เหลือน้อยชุดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เพื่อนๆชอบเลขไหนก็ลองเอาไปเลือกซื้อกันได้นะครับ ส่วนใครไม่ชอบก็ผ่านนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ขอบคุณครับ